สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมาขออนุญาตนะครับรีวิวนะครับ Smart Gauge OBD นะครับรุ่น F เก้า นะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ เป็นรุ่น F เก้า นะครับ สินค้าตัวนี้รับประกันการใช้งานให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ หน้าจอสวยๆ คมชัดแบบนี้เลย เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวแกะกล่องกันดูนะครับว่า OBD รุ่น F เก้า ตัวนี้นะครับ เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ลักษณะกล่องนะครับของเขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับอ่าแบบนี้นะครับที่ให้มานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี เป็นกล่อง ที่ใช้สำหรับ OBD ของรถนะครับ OBD ตัวนี้นะครับก็จะมีระบบนะครับ Navigator นำทางให้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถที่จะ นำทาง เพื่อพาเราไปยังจุดหมายปลายทางได้นะครับ เดี๋ยวก็มาดูรีวิวกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสิ่ง อุปกรณ์ในกล่องนะครับสำหรับตัว F เก้า ตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็จะมีหน้าจอนะครับหนึ่งอันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับเป็นคู่มือนะครับ คู่มือภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ ก็คือทำให้เราอ่าน แล้วเข้าใจง่ายนะครับว่าจะใช้งานอย่างไรอะไรอย่างไร กดปุ่มอย่างไรอะไรเงี้ยครับ สามารถดูได้นะครับ มีคู่มือภาษาไทยให้แบบนี้เลยนะครับ ในกล่องนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกาวสองหน้านะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อจะใช้ติดฐานเกจตรงนี้นะครับ ให้หนึ่งชุดนะครับ ให้สำรองไปตรงนี้ที่ตัวเครื่องมีให้อยู่แล้วหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีสำรองไปให้อีกหนึ่งแผ่นนะครับ ก็จะมีนะครับตัวจุ๊บติดกระจกไปให้นะครับ OBD ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะวางคอนโซลนะครับ ที่คอนโซลรถจะมีขาตั้งแบบนี้นะครับ หรือสามารถที่จะจะเอาไปติดกระจกก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากติดกระจกนะครับ มันจะมีที่แขวนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็เราก็เสียบตัวนี้เข้าไปนะครับ เข้าไปข้างหลังนี้เนี่ยครับ ก็จะแขวนได้นะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะ ไปติดที่กระจกได้นะครับ ส่วนขาตรงนี้เราก็สามารถสไลด์ถอดออกได้นะครับ เดี๋ยวผมสไลด์ให้ดูหน่อยถอดออกปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็จะหลุดมา ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับจะติดกระจกนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่าก็สามารถที่จะปรับเอนซ้ายขวาอะไรได้นะครับอ่าใครไม่นั่นก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ใครอยากจะติดที่คอนโซลก็เอานี้สไลด์เข้าไปในรูนี้ จะมีรูขาอยู่นะครับ แล้วก็สไลด์เข้าไป แบบนี้เลยนะครับ อ่าสไลด์ไปแบบนี้นะครับนี่ก็จะวางได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับในกล่องก็จะมีตัวสายนะครับ OBD2 ให้ไปหนึ่งเส้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็คือตัวแจ็คตัวนี้นะครับ จะเขียนว่า ตัว OBD2 อยู่แล้วนะครับนี่ตามนี้นะครับ เราก็เอาตัวนี้ครับไปเสียบที่พอร์ต OBD2 ของรถของเรานะครับ ส่วนตัวอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็จะไปเสียบเข้าที่ ด้านหลังของจอนะครับ แบบนี้นะครับ เสียบเข้าด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัว โอ บี ดี ตัวหน้าจอของเขานะครับสำหรับตัว F เก้า มีอะไรบอกบ้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือหน้าแรกนะครับก็จะบอกตรงนี้คือความความเร็วนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีเวลาบอกให้อย่างนี้เลยนะครับ เวลาก็ไม่ต้องไปตั้งนะครับ เพราะว่ารับสัญญาณจากดาวเทียมผ่านระบบ จี พี เอส เข้ามานะครับ เป็นระบบ Satellite นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ มีอยู่ แปดพัน รอบนะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนมาดูฝั่งขวามือบรรทัดแรกนะครับ อี ซี ที คืออุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ส่วนบรรทัดตรงนี้นะครับ เอ เอส แอล นี่ก็คือ ตัวระดับความสูงต่ำน้ำทะเลนะครับ สามารถบอกได้นะครับ ตัวล่าง วี แอล ที คือโวลต์แรงดันแบตเตอรี่นะครับ ค่าพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการหมุนปุ่มนะครับ ตัว โอ บี ดี จะมีปุ่ม control อยู่ด้านบนนี้เนี่ยครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็คือวิธีการใช้งานคือกดลงนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็กดค้างนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดลงนะครับ การกดลงคือการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เดี๋ยวดูนะครับนะครับ เราจะเปลี่ยนหน้าจอกดกดลงนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอที่สองของตัว F เก้า นะครับ หน้าจอที่สามนะครับ หน้าจอที่สี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอที่ห้าจะเป็นค่ารวมแบบนี้นะครับ บอกค่าทั้งหมด เก้า ค่าในหน้าจอเดียวนะครับ ตัวเลขใหญ่นะครับ มองชัดนะครับ ตัวนี้นะครับ มองได้ชัดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ บอกอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้บอกความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์นะครับ อุณหภูมิ แรงดันท่อไอดีนะครับ แล้วก็เวลา อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ ระยะเวลาที่ขับรถนะครับ ระยะทางนะครับ แล้วก็สัญญาณ จี พี เอส นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น boost เทอร์โบนะครับ หน้านี้สำหรับรถที่มี boost เทอร์โบบางรุ่นนะครับ ที่มีสัญญาณเซ็นเซอร์ boost เทอร์โบส่งขึ้นมานะครับ ที่กล่อง อี ซี ยู ของรถนะครับ ก็จะสามารถดู boost เทอร์โบได้นะครับ ก็กลับมาหน้าเดิมนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนค่านำมาวางได้นะครับ เลือกค่าที่เราต้องการมาวางได้โดยการหมุนปุ่มตัวนี้นะครับ ไปทางซ้ายนะครับ ก็จะเปลี่ยนค่าตัวบนแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเอาค่าอะไรมาวางได้นะครับ แบบนี้นะครับ หมุนขวานะครับ ก็จะเปลี่ยนบรรทัดที่สองนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ คือแรงดันแบตเตอรี่เนี่ย ก็คือทางโรงงานนะครับ fix ค่ามาให้ คือเป็นค่าที่เราควรจะดูมันนะครับ ว่าแรงดันแบตเตอรี่ของเราเนี่ยต่ำหรือเปล่านะครับ หรือว่าอยู่ในระดับที่ปกติไหมนะครับ รถเราจะสตาร์ทติดหรือเปล่า ตรงนี้เราจะดูตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปการเข้าเมนูนะครับ เราก็เพียงแค่กดปุ่มด้านบนนี้นะครับ ค้างไว้สองวินาทีนะครับ ก็จะเป็นเมนูแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไป setting คือการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็คือมาเปลี่ยนภาษาได้นะครับ แต่ภาษาไทยไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอังกฤษนะครับ มีจีนนะครับ มีไต้หวันนะครับ มีอังกฤษเราก็เลือกเป็นอังกฤษไว้นะครับ อย่างนี้เข้าใจได้นะครับ ก็จะมีการปิดเปิดเสียงนะครับ มี speed alarm คือการตั้งเตือนความเร็วนะครับ สามารถแจ้งเตือนความเร็วได้โดยการหมุนปุ่มนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เราจะตั้งเตือนความเร็วที่เท่าไหร่ สมมติเราจะตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ให้เกจมีการเตือนนะครับ มีเสียงเตือนเราก็สามารถที่ตั้งได้แบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ กดหนึ่งครั้งออกไปนะครับ หมุนลงมาข้างล่างเพื่อตั้ง Coolant Alarm ก็คือตั้งอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แล้วก็เพียงหมุนซ้ายนะครับ เพื่อลดนะครับ หมุนขวานะครับ เพื่อเพิ่มตัวเลขแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ อ่าแล้วนอกจากนั้นนะครับ โอ บี ดี ตัวนี้ยังสามารถที่จะสแกนโค้ดนะครับ ก็คือการเลือกที่ โอ บี ดี Diagnose ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับบรรทัดที่สามนะครับ กดเข้าไป จะมีคำว่าสแกนนะครับ เห็นไหมครับ สแกนก็คือการสแกนโค้ดนั่นเองนะครับ การสแกนโค้ดก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าสาเหตุที่ไฟ Engine สีเหลืองโชว์ที่หน้าปัดรถของเราอ่ะ รถของเรามีปัญหาอะไรนะครับ มันก็จะบอกเป็นโค้ดมาให้เลยนะครับ อ่า นะครับ ว่าปัญหาอะไร อันนี้คือไม่มีโค้ดนะครับ ก็จะขึ้นว่ารถเราปกตินะครับ ไม่มีโค้ดอะไรนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ สินค้าตัวนี้รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อนะครับ ไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หรือขับรถนะครับ มาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับ มีบริการนะครับ ติดตั้งนะครับ ให้ฟรีนะครับ จ่ายแค่ค่าสินค้าพอนะครับ บริการติดตั้งที่รถของคุณลูกค้านะครับ ทางเราบริการติดตั้งให้ฟรีเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่เสียบปลั๊กของอุปกรณ์เข้าที่พอร์ต โอ บี ดี ของรถท่านนะครับ ก็ใช้งาน ดูค่าต่างๆของรถแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่า สวยๆงามๆเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เราควรมีติดรถไว้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อย โอ บี ดี จะเตือนเราก่อนนะครับ ที่อุณหภูมิ หม้อน้ำจะขึ้นสูงกว่าปกตินะครับ สามารถเตือนความเร็วได้ว่าเราขับรถเร็วเกินไปไหมนะครับ แจ้งเตือนแรงดันแบตเตอรี่ได้นะครับ สแกนโค้ดและลบโค้ดได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการนะครับใช้งานระบบ Navigator นำทางของตัว โอ บี ดี รุ่น เอฟ เก้า ตัวนี้นะครับ ว่าใช้งานอย่างไรนะครับลำดับแรกนะครับในกล่องนะครับจะมีตัวบาร์โค้ดให้นะครับ เราก็เอาบาร์โค้ดนั้นนะครับไปโหลดนะครับแอปนะครับ ที่จะใช้งานกับตัว โอ บี ดี ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นแอปนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับตัววินยิตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือโหลดแล้วจะได้แอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็เพียงเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ เปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็เปิดตำแหน่ง ของโทรศัพท์เรานะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะใช้งานตัว Navigator ได้เลยนะครับ ตัวแอปนะครับ บาร์โค้ดที่ให้ในกล่องนะครับ ก็จะมีทั้งใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iPhone นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะเข้านะครับ โดยการกดเข้าที่แอปตัวนี้นะครับ นะครับ มันก็จะขึ้นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อ โอ บี ดี ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ เราก็ค้นหาจุดหมายปลายทางที่เราจะไปนะครับ ยกตัวอย่างผมจะไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมิ ผมก็กดเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะมีคำว่ากดตรงนี้นะครับ ให้เริ่มเดินทางนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยครับ โอ บี ดี นะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหน้าจอให้เองนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเขานะครับก็จะแจ้งนะครับว่าตัวนะครับ สุวรรณภูมินะครับ จะถึงใน สามสิบสามจุดสอง กิโลเมตรนะครับ ระยะระยะทางนะครับ แล้วก็ใช้เวลาการเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบหก นาทีนะครับ อ่า ทางนี้ก็จะบอกว่า
In two hundred meters, turn left.
อีกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เมตรนะครับ ให้เราเตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีนาฬิกาบอกตรงนี้ให้ มีความเร็วบอกตรงนี้ ความวัดรอบเครื่องยนต์สีแดงๆตรงนี้นะครับ บอกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วส่วนโทรศัพท์ก็จะบอกลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ว่าอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรนะครับ ให้เตรียมเลี้ยวขวา อ่า เลี้ยวซ้ายนะครับ โทษที เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงไป ประมาณอย่างนี้เสียงสัญญาณก็จะออก
Head south on Surat Expressway for thirty-seven kilometers.
มาจากโทรศัพท์นะครับ เป็นเสียงคำพูดนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
Head north,
อ่า อย่างนี้นะครับ
then turn left onto
สวยงามสามารถ นำทางได้จริงนะครับ
Samaki Road.
เนี่ยนะ ครับ มีรูปรถวิ่งอยู่นะครับ
Turn left.
อย่าง นี้เลยนะครับ
Head east on
แบบนี้เลยอ่า
Samaki Road, then turn right.
เนี่ยครับ ก็จะบอกตลอดนะครับว่าอีกนะครับ สองร้อยสี่สิบ เมตร ให้เตรียมเลี้ยวขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราไม่ใช้งานนะครับ ถึงจุดหมายปลายทางเราก็กด back ออกจากตัวแอปนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ออกแล้วนะครับ หน้าจอ โอ บี ดี จะกลับนะครับ จะกลับมาเป็นหน้าจอที่แสดงค่าอุณหภูมิปกติให้เองอัตโนมัติเลยแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถดูค่าต่างๆของรถได้นำทางไปหาจุดหมายปลายทางที่เราจะไปได้นะครับ ทำให้เราไม่ต้องไปมองที่โทรศัพท์นะครับ มองที่ โอ บี ดี ตัวนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ จะสั่งซื้อนะครับ ตัวนี้เป็น โอ บี ดี รุ่น เอฟ เก้า นะครับ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ เข้ามาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับ ผมป๊อป OBD Shop ขอจบรีวิวนะครับ การนำทางระบบ Navigator นะครับ ของตัว เอฟ เก้า ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ